นี่ก็ ลงปุ๊บกินปั๊บเลย โอ้โห ดูครับผม ดูตัวมัน สวยครับเดี๋ยวจะตัดคลิปเป็นช็อตเป็นช็อตให้นะครับผม ครับตัวแรกมันๆครับ ดูทรงอย่างนี้ไม่เหลือ โอ้โห เหมือนเดิมอีกแล้ว ครับผม โอเคครับมันหมานตัวที่สองแล้วครับผม โอ้โหอีกแล้วครับ มา ตัวที่สี่ครับผม สี่ตัวที่สี่ ครับ วิ่งอย่างนี้ก็สวยสิครับ โอ้โห ตัวนี้เบลเลอร์เลยครับผม โอ้โห ตัวที่หกครับที่หกหรือที่เจ็ดนี่แหละ อ้าวครับผม เดี๋ยวคลิปยาวไป ดึงลากอีกแล้วครับผม เออดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้ว นี่อะไร โอ้คราวนี้เป็น ปลาหมอเทศครับผม ปลาหมอเทศปลาหมอเทศ วิ่งอย่างนี้ก็ กินเบานะครับ ปลานิลนี่กินเบามาก โอ้โหไซส์ ไซส์ครับผม โอ้ บิ๊ก โอ้ ครับ วิ่งอีกแล้วครับผม วิ่งจะช้าแบบนี้ปลานิลชัวร์วิ่งไป โดน โอ้สวยครับผม สวยครับ อ่ะปลานิลเริ่มมาครับผม โอ้ลุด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  ไปแล้ว โอเคครับ ดึงอีกแล้วครับ ดึงไป โดน เอาโอ้โห ตัวเอฟ แล้วครับผม ดูตัวมัน เนื้อดีมากเลยครับตัวนี้ อ่ะ โอเคครับ โอ้โหครับผม ดูดู โอ้โห เบ็ดเล็กนิดเดียว ยังไงนี่ นี่นี่โอ้เข้าไม้เข้าไม้ โอ้โห ดูครับผม ดูครับ เบลเลอร์ครับผมตัวนี้ เห็นไหม โอ้โห หัวหลุดครับเบ็ด หลังเล็กนิดเดียว <laughs> เบ็ดตัวเล็กนิดเดียว โอ้โหพี่น้อง มาแล้วครับไซส์ใหญ่มาแล้วไซส์ใหญ่มาแล้วครับ โอ้ ขึ้นข้างบนก่อน ฮึบฮึบฮึบหลุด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  เป็นตัวสับล่วงเลยทีเดียว ครับ อยู่ครับผมอยู่ครับ วิ่งวิ่งเข้ามาหาตัว วิ่งมาหาตัวโดนสิครับ โดนสิครับ มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ ตัวนี้ไซส์ สวยอยู่ มาอีกแล้วครับไซส์ใหญ่ โอ้ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันครับผมโอ้ปลาหลุด เมื่อกี้ตัวแดงครับผม แดงแป๊ดเลย ตัวครับผมโอ้โหวันนี้หมาน วันนี้หมานหมาน ครับ เล็ก กว่าตัวเมื่อกี้ครับผม โอ้โห ติดตุ่มแล้ว ครับ ครับ หลุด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  นี่ก็ลงตะข่ายด้วยนะครับผมวันนี้ จะรีบกลับ ลงตะข่ายด้วย มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วเอาหลุด หลุดไหม มาแล้วครับ ปนิน นี่ครับ มาแล้วจ้า หูหนักหนักหนัก โอ้หลุดหลุด หลุดตัวหนึ่ง ครับผม ไซส์งามๆครับ นี่สิครับผม โอ้โห <laughs> ใหญ่เกิน